จุดเริ่มต้นของสถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายโทรทัศน์ขอนแก่น เป็นหน่วยงานที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ในนาม เอฟ เอ็ม ที วี มีหน้าที่ถ่ายทอดเสียงในฟิล์มของภาพยนตร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง ห้า ขาวดำ ด้วยเครื่องส่งขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์ในสมัยนั้น ต่อมาได้มีการปรับปรุงกำลังส่งเป็น ห้าร้อย วัตต์ และ หนึ่ง กิโลวัตต์ตามลำดับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เอฟ เอ็ม ที วี ได้ยกฐานะเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เครือข่ายโทรทัศน์ขอนแก่น มีหน้าที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นโยบาย ยุทธศาสตร์ และการให้บริการองค์กร ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อประโยชน์ต่อสังคม นับจากจุดเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า จนถึงปัจจุบัน สถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายโทรทัศน์ขอนแก่น ได้ทำหน้าที่สื่อของกรมประชาสัมพันธ์มาอย่างยาวนานถึง ห้าสิบเก้า ปี เราขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการของสถานีมาโดยตลอด ภารกิจของสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายโทรทัศน์ขอนแก่น ได้เสร็จสิ้นลง และจะยุติการออกอากาศในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านสามารถติดตามรับฟังข่าวสารต่างๆได้ทางสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ต่อไป
มาหนึ่งต่อปวงประชา ชี้ทางสว่างทักพาศีลธรรมอาชีพสัมมาชี้ทางคุณค่าประชาธิปไตย กรม ประชาสัมพันธ์ มา